ข่าวด่วนครับทุกคน เสพติดการทำคอนเทนต์ด้วยการขิงคนอื่น บูลลี่คนอื่น ทำให้ตัวเองมีตัวตน หลงระเริงกับการพูดศาสตร์พลังลบใส่คนอื่น เพราะคิดว่าเพิ่มยอดไลค์ได้คนติดตาม ก็เลยย่ามใจกับสิ่งที่ทำ คนแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าผู้รู้หรือครูใดๆ คุณเป็นได้แค่ผู้พิการทางมารยาทในสังคม โอ้โห บอสโจฟาดแรงมาก โซเชียลมีดีและไม่ดีใช้ให้ถูกทาง งั้นคุณจะจบแบบเท่ๆ ผมพูดในฐานะอยู่กับโซเชียลเริ่มแรกจนถึงวันนี้เกือบ สิบ ปี จากใจนะครับ บอสโจโยมานินแถมฝากผลงานเพลง ฮักน้องได้สองเมาหนึ่งในมาแรง นี่ นี่คือข้อความของบอสโจนะครับ ที่เพิ่งโพสต์ล่าสุดนะครับ นะ บาดลึกมาก บาดลึกมากต้องบอกแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ย ก็เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆเลยนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทุกคนสำหรับเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ที่อิมได้มีการนำเสนอข่าวไปตอนนี้พันกว่าคอมเมนต์นะฮะ มีแต่คอมเมนต์แบบว่า ด่าเลยนะ แล้วก็อ่ะคือเอาจริงๆนะทุกคนถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้บอกว่าคุณพูดถึงวงนี้วงนี้แต่ถ้าเขาฟังแล้วเขาอ้าว วงนี้นี่ที่คุณพูดถึงเขากำลังทำแบบนี้นี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องบอกชื่อวงว่า ว่าวงไหนอ่ะซึ่งคุณก็ว่าเขาอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วบอสโจเมื่อเช้านี้บอสโจก็ถามนะว่าบอกมาสิว่าวงไหน บอกมาเลยว่าวงไหนจะได้ไปนำและพัฒนาปรับปรุง อ่ะคุณก็พูดแต่วงอื่นที่ดีๆแต่วงที่คุณบอกว่าไม่ดีเนี่ย คุณไม่พูดชื่อ แล้วถ้าคุณไม่พูดชื่ออ้าวเขาก็ไม่รู้สิว่าเขาต้องวงไหนควรปรับปรุงอ่ะนอกเหนือจาก วงที่คุณไม่ได้พูดนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะปรับปรุงตรงไหนสำหรับอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณเป็นกูรูจริงๆนะเป็นผู้รู้จริงๆนะแล้วมีหัวหน้าวงหลายๆท่านติดตามคุณแบบนี้เขาก็จะได้รู้นะว่าเขาควรปรับปรุงตรงไหนคุณก็พูดชื่อนู่นชื่อนี่แบบ พาดพิงคนอื่นเอาจริงๆนะคุณพูดชื่อคนอื่นน่ะแล้วเหมือนกับว่าคุณอวยน่ะอันนั้นคือเหมือนโดนเขาโดนพาดพิงแล้วเขาเสียไปด้วยเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณไม่พูดชื่อวงนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่ควรพูดชื่อวงใดๆทั้งสิ้นนะครับโอมิม พูดแบบนี้เลยแล้วตอนนี้คือทัวร์ลงยับมากๆนะครับตอนนี้เห็นบอกว่าปิดคอมเมนต์ไปแล้วอันนี้อิมไม่แน่ใจว่า ปิดคอมเมนต์จริงหรือเปล่า นะครับ นะครับ เอฟ ซี ก็ไปคอมเมนต์บอกว่าศาสตร์พลังลบใส่คนอื่นแบบนี้จะไปสอนใครได้ อายจริงๆครับคนแบบนี้ ล่าสุดบล็อกเลยจ้า คือประมาณว่าอ่ะตอนนี้เหมือนกับอุ้มอิ่มเนี่ยเข้าไปดูอยู่นะ ก็คือเขาโดนทัวร์ลงหนักมากนะครับตอนนี้ นะครับ แล้วตอนนี้อ่ะครูหมอนอิงก็มาแชร์นะครับ พี่แองจี้ก็มาแชร์ นะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับ ก็มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่า นะครับในปัจจุบันนี้เนาะมี่มองว่าการที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเนี่ยออกมาได้แหละแต่ว่า หนึ่งเลยคุณต้องชัดเจนด้วยนะครับ หนึ่งเลยคือต้องชัดเจนด้วยว่าคุณคุณว่าใครหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอ่าเพราะฉะนั้นแล้ววงอื่นคือเขาไม่รู้อย่างที่บอกไงเขาไม่รู้ว่าเขาต้องปรับปรุงตรงไหนถูกไหมครับแล้วก็หลายคนเนี่ย ก็ออกมาฟาดกันเยอะเลยแล้วก็เข้ามาปกป้องหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเยอะมากๆนะครับ แล้วบอสโจก็ฟาดแบบนิ่มๆนะ เสพติดการทำคอนเทนต์ด้วยการขิงคนอื่นนะครับอุ้มเข้าไปดูคลิปเก่าๆของเขาเนาะก็จะมีแบบชอบขิงคนอื่นด่าอะไรแบบนี้ครับทุกคนด่าว่าไม่ดีไม่แบบนั้นแบบนี้นะครับทุกคนนะบูลลี่คนอื่นทำให้ตัวเองมีตัวตนหลงระเริง กับการพูดศาสตร์พลังลบใส่คนอื่น เพราะคิดว่าเพิ่มยอดไลค์ได้คนติดตาม ก็เลยย่ามใจนะครับ ใช่คือเหมือนย่ามใจจริงๆแหละอืมย่ามใจจริงๆแหละเหมือนกับพูดเกินเลยขอบเขตนะฮะเกินเลยขอบเขต นะครับบางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าทางเสือ เสือเดินทางหมาหมาเดินครับบอสโอ้โหแรงมากนี่คือคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะครับ วิจารณ์คนแต่คนอื่นแต่ไม่ดูตัวเอง มีการบอกว่าไม่ได้เอ่ยชื่อวง ด้านขนาดไหน ครูนกแสก <laughs> อันนี้คือชาวเน็ตไปคอมเมนต์นะฮะ เป็นครูซื่อๆเป็นครูเขาเป็นครูจริงๆเหรอครับไม่แน่ใจนะคือคือถ้าเป็นครูเขาไม่ควรออกมาทำคอนเทนต์แบบนี้อ่ะอันนี้เอาตามหลักความเป็นจริงเลยอ่ะแล้วอิมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ย เรื่องนี้เนี่ยนะครับอ่านแล้วก็เห็นว่ามีทางด้านอดีตเนาะอดีตตลก ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไปคอมเมนต์แต่อันนี้อุ้มอิมไม่ทราบเนาะอันนี้เป็นทางพี่อสมปุ๊กลุกเอ่ยชื่อได้เนาะเพราะว่าพี่เขาไปคอมเมนต์นะครับแต่อันนี้เหมือนไม่รู้ว่าคอมเมนต์แบบไหนคือไม่รู้ว่าจุดประสงค์คืออะไรพี่เขาไปคอมเมนต์บอกว่าว้าวถือคักสุดยอดเลย ถือทัวคักคัก ว้าวถือคักสุดยอดเลย ถือทัวคักคัก อ่าหลายคนก็เข้าใจผิดนะว่าพี่ปุ๊กลุกไปเชียร์เขาหรือเปล่า หรือพี่ปุ๊กลุกไปประชดเขานี้อันนี้ไม่ฟันธงนะ คือพี่ปุ๊กลุกอดีตหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย อ่าไปโผล่คอมเมนต์นะครับไปโผล่คอมเมนต์ในในข่าวนี้ นะครับ อ่าอันนี้อันนี้ไม่ทราบเนาะว่าจุดประสงค์พี่แกคืออะไรแต่เหมือนไม่รู้ว่าประชดหรือว่าไปเชียร์อะไรแบบนี้ถ้าไปเชียร์คือทัวร์ลงนะแต่เห็นอ่ามีคนบอกว่าลบโพสต์ไปแล้วใช่ไหมครับทุกคน อันนี้เป็นอดีตตลกนะครับ หลายคนก็เข้าใจว่าพี่ปุ๊กลุกเนี่ยไปเหมือนไปผสมโรงกับเขาอะนะครับก็อันนี้ไม่ไม่แน่ใจจริงๆนะครับก็ นะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ใครมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาได้แล้วอิ่มคิดว่ายังไงก็ไม่สมควรที่ไม่ว่าจะเป็นวงไหนทั้งสิ้นแหละก็ไม่สมควรที่จะออกมาพูด แบบนี้นะครับเนาะไม่สมควรอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะไปแล้วนะครับ